กลับเข้าสู่ Happy Season ฤดูแห่งความสุขค่ะ ทักทายคุณผู้ชมที่รับชมผ่านหน้าจอททบ5กดหมายเลข 5 นะคะ ช่วงนี้อย่างที่เราบอกค่ะ เป็นอีกหนึ่งช่วงที่น่าสนใจมากๆ ก่อนหน้านี้สืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว เราได้พูดคุยถึงวิถีชีวิตระหว่างคนกับช้าง อยู่ร่วมกันอย่างไรให้สงบสุขนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปติดตามโครงการเดียวกันเลย แต่ไปที่ระยองนะคะ ช้างอยู่ไหนที่ระยองไปชมกันได้เลยค่ะ
น้ำทิพย์รักษาช้างให้แข็งแกร่งยืนยงดุจเพชร พระบรมราโชบายที่จะให้อนุรักษ์ป่าและช้าง ก่อเกิดเป็นโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ โดยมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ทรงเป็นประธานกรรมการ และมีพระประสงค์ที่จะทรงช่วยเหลือทั้งคนและช้าง โดยเฉพาะการช่วยเหลือให้ทุกคนมีอาชีพที่ยั่งยืนกรมการพัฒนาชุมชนจึงสนับสนุนการดำเนินงานหมู่บ้านคชานุรักษ์ ด้วยการสร้างองค์ความรู้ เสริมทักษะ ใช้พื้นที่หมู่บ้านเป็นศูนย์กลางการบูรณาการแก้ไขปัญหา น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติ ทำให้เกิดอาชีพที่มั่นคง แก้ไขปัญหาเพื่อการอยู่ร่วมกันระหว่างคนและช้างอย่างสมดุล ทำให้หมู่บ้านคชานุรักษ์นำร่องที่จังหวัดระยอง มีของดีที่เป็นเอกลักษณ์ และสร้างรายได้มากมายให้กับพวกเขา
จากที่กรมการพัฒนาชุมชนนั้นได้เข้าไปคือไปเริ่มตั้งแต่เรื่องของการ พูดคุยปรับทัศนคติของชุมชนนะคะแล้วก็มีการส่งเสริมอาชีพการพัฒนาอาชีพนะคะแล้วก็ออกมาเป็นตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าการบริการ ซึ่งผลิตภัณฑ์ก็มีหลากหลายมากมายนะคะเราก็ผลักดันให้ไป เป็น OTOP นะเป็นผลิตภัณฑ์ OTOP หลังจากนั้นเราก็จะมีการ เปิดช่องทางการตลาดนะคะซึ่งเน้นในเรื่องของตลาดออนไลน์หลังจากโครงการนี้ก็จะทำให้รายได้นะคะกลับคืนกลับเข้าไปอยู่ในชุมชนนะคะให้มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็มีคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นค่ะ
หนึ่งในของดีของเด็ดที่เป็นผลิตภัณฑ์บ้านน้ำใสจากตำบลน้ำเป็นอำเภอเขาชะเมา คือโลชั่นกันยุง สบู่ผสมสารสกัดจากพืชธรรมชาติและน้ำผึ้ง ที่พวกเขาหยิบเอาประโยชน์ของสมุนไพรธรรมชาติ มาแปรรูปเป็นสินค้าจากกลุ่มอาชีพ จนกระทั่งสร้างรายได้ให้กับชุมชน
ทางพัฒนาชุมชนก็ มาช่วยในเรื่องของการพัฒนาต่อยอดตัวผลิตภัณฑ์ ซึ่งเราก็ได้ พัฒนาตัวของสบู่ ตอนนี้สบู่ของเราจะมีอยู่2สูตร นะคะ สูตรแรกจะเป็น บีกรีนโปรนะคะ อันนี้บีกรีนก็คือมาจากผึ้งที่เป็นผึ้งธรรมชาติบีกรีนโปรนี่จะเป็นสมุนไพรหลายอย่างนะคะน้ำผึ้งก็จะบำรุงผิวให้ผิวเนียน แต่อีกสูตรหนึ่งบีกรีนสปา อันนี้เป็นสูตรสปานะคะ อันนี้จะช่วยผ่อนคลายหอม อันนี้จะเป็นโลชั่นกันยุงกลิ่นตะไคร้หอม ซึ่งเป็นส่วนของสมุนไพร ล้วนๆเลย
กลิ่นหอมๆของขนมกะละแม ผลิตภัณฑ์จากตำบลห้วยทับมอน อำเภอเขาชะเมา ก็ดึงดูดให้ต้องเข้าไปลองลิ้มชิมรส เหมาะสำหรับเป็นของฝากแสนอร่อยให้กับทุกครอบครัว ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นการสนับสนุนให้คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย
ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการคชานุรักษ์นะคะ ก็คือกะละแมที่เห็นอยู่นี้นะคะ เรากวนมาจากข้าวเหนียวนะคะ กับกะทิน้ำตาล และก็น้ำอ้อย รสชาติก็จะไม่หวานมาก มีความมันและก็เหนียว แล้วก็ไม่มีสารเจือปนต่างๆเลย ใช้วัสดุธรรมชาติจริงๆค่ะ
อีกหนึ่งของดีที่น่าสนใจก็คือน้ำปลาผลิตจากปลาน้ำจืด สินค้าจากกลุ่มอาชีพหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจากช้างป่า ในตำบลชำข้อ อำเภอเขาชะเมา ซึ่งผลิตด้วยกระบวนการและขั้นตอนที่สะอาด ปลอดภัยต่อผู้บริโภคอย่างแน่นอน
ค่ะ ถ้านึกถึงน้ำปลาจากปลาน้ำจืดของภาคตะวันออกนะคะ ให้คิดถึงน้ำปลาตาเนินฟิต หมู่บ้านของเราคือบ้านสี่แยกเนินสมบูรณ์ คือจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยปลา ก็เลยจึงเป็นน้ำปลาจากปลาเนินฟิต เป็นน้ำปลานิลแท้นะคะ ไม่มีส่วนผสมจากปลาอื่นเลยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีเสื้อยืดสกรีนเป็นสินค้าของฝากของที่ระลึกจากตำบลห้วยทับมอน อำเภอเขาชะเมาอีกด้วย
เสื้อรักคชาเขาชะเมานะคะ เป็นเสื้อโปโล ซึ่งมีรูปช้างตัวเล็กน่ารัก แล้วก็กะปินัวปิยองนะคะ เป็นน้ำพริกกะปิสำเร็จรูป ซึ่งก่อนหน้านี้เรามีเป็นน้ำพริกกะปิกะปิฮีนะคะของเรา ซึ่งเป็นน้ำพริกกะปิแล้วเราได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยได้งบส่งเสริมจากพัฒนาชุมชนนะคะ มาเป็นน้ำพริกกะปิสำเร็จรูปนะคะ สามารถเปิดแล้วทานได้เลยค่ะ
ชุมชนแห่งน้ำพระราชหฤทัยหมู่บ้านคชานุรักษ์ที่ช่วยทั้งคนและช้าง ทำให้ภาพปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างลดลงจากในอดีต มีแต่ภาพการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล บนความพอเพียงอย่างยั่งยืน อันเป็นหัวใจหลักของโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์
จะฝากขอบคุณนะคะทางกรมเป็นอย่างยิ่งนะคะที่มีโครงการดีๆนะคะมาสู่ประชาชนรากหญ้าจริงๆแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยได้มีอาชีพเสริมจากที่ตอนนี้เราได้รับผลกระทบจากช้างนะคะก็มีอาชีพเสริมตรงนี้ค่ะที่ทางกรมได้ส่งเสริมมาให้กับหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านได้รับค่ะก็ขอบคุณทางกรมเป็นอย่างสูงค่ะ